ติดตามกันต่อในเรื่องของสุขภาพกันบ้างนะคะทางด้านของนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสงขลาค่ะก็ได้ออกมาเตือนพี่น้องประชาชนค่ะให้เฝ้าระวังในส่วนของการป้องกันโรคเมลิออยด์ค่ะ นายแพทย์สงกรานต์ไหมชุมนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสงขลานะคะก็เผยค่ะว่าโรคเมลิออยโดซิสหรือว่าโรคเมลิออยด์หรือที่หลายๆคนอาจจะได้ยินชื่อก็คือโรคไข้ดินค่ะเป็นโรคติดเชื้อประจำถิ่นของทุกประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อันตรายแล้วก็ร้ายแรงถึงชีวิตค่ะเกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรียซึ่งพบได้ในดินแล้วก็น้ำติดต่อสู่คนโดยการสัมผัสเชื้อในดินหรือว่าน้ำค่ะโดยเฉพาะการโดยเฉพาะบริเวณผิวหนังที่มีแผลอันนี้จะเสี่ยงต่อการได้รับเชื้อสูงรวมทั้งการดื่มน้ำและรับประทานอาหารที่มีเชื้อปนเปื้อนอาจได้รับเชื้อผ่านทางการหายใจหรือว่าสูดอากาศเข้าไปนะคะการแพร่กระจายระหว่างคนเนี่ยขณะนี้เนี่ยคือต้องบอกว่าการแพร่คนสู่คนยังพบได้น้อยอยู่สำหรับจังหวัดสงขลาตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมถึงสิบแปดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าได้รับรายงานผู้ป่วยจำนวนยี่สิบสี่รายเสียชีวิตเจ็ดรายค่ะพบผู้ป่วยในทุกกลุ่มวัยแต่ส่วนใหญ่เป็นวัยทำงานแล้วก็กลุ่มอายุหกสิบห้าปีขึ้นไปอาชีพรับจ้างงานบ้านและเกษตรกรค่ะพบจำนวนผู้ป่วยมากที่สุดในพื้นที่อำเภอเทพาเจ็ดรายด้วยกันอำเภอเมืองสงขลาห้ารายและสิงหานครสี่รายค่ะซึ่งก็ต้องบอกว่าพบผู้ป่วยลำดับถัดจากนี้ก็คือกระจายในพื้นที่ทุกอำเภอเลยค่ะในส่วนของอาการของโรคนะคะ
ก็ส่วนใหญ่นะคะก็จะมักมีอาการไข้สูง บางรายค่ะอาการคล้ายกับปอดอักเสบติดเชื้ออาจมีอาการไข้สูงแล้วก็ช็อกจากการติดเชื้อในกระแสเลือดเพียงอย่างเดียวนะคะหรือก็มีการติดเชื้อหลายๆอวัยวะร่วมค่ะเช่นมีแผลติดเชื้อมีฝีหนองที่ปอดตับหรือม้ามมีอาการเรื้อรังหรือไอเรื้อรังคล้ายวัณโรคโดยกลุ่มที่เสี่ยงนะคะก็คือผู้ป่วยโรคเบาหวานโรคพิษโรคพิษสุราเรื้อรัง
ค่ะ ค่ะ
โรคไตเรื้อรังและผู้ที่สัมผัสเชื้อจากดินและน้ำเช่นเกษตรกรเด็กๆที่ลงไปเล่นน้ำในนานะคะ
ค่ะ
ทางด้านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสงขลาค่ะย้ำว่าโรคเมลิออยด์นะคะมีอัตราการเสี่ยงเสียชีวิตสูงค่ะต้องใช้ยาปฏิชีวนะที่จำเพาะต่อโรคและสามารถป้องกันได้ปัจจุบันยังไม่มีวัคซีนป้องกันดังนั้นการลดความเสี่ยงคือสวมรองเท้าบูทเพื่อป้องกันการติดเชื้อจากการที่เท้าสัมผัสกับดินและน้ำเป็นเวลานานทำความสะอาดร่างกายทันทีหลังจากการสัมผัสกับดินและน้ำดื่มน้ำสะอาดและน้ำต้มสุกหลีกเลี่ยงการรับประทานอาหารสุกๆดิบๆหากมีอาการไข้สูงเป็นระยะเวลาเกินสามวันหรือเกิดแผลฝีหนองตามร่างกายให้รีบไปพบแพทย์ทันทีค่ะ